สวัสดีจ้ะ ก็มาฮอดบ้านล่ะ ไปเก็บผัก ก็เสี้ยวผักเสี้ยนนั่นแหละ บ่แม่นดอก บ่มีกลิ่นผักเสี้ยนแม้แต่เม็ดเดียวดอก กลิ่นมันคือกลิ่น แต่ว่ากะดองมา 2-3 ปีแล้วล่ะ บ่เห็นมันมีกลิ่นผักเสี้ยนจักเทื่อ กลิ่นมันคือต้นหอม ต้นหอมผสมกับกระเทียม เฮาเก็บมานิดเดียว ดองนิดเดียวพอ อันนี้ก็เป็นใบสมลม ว่าคนไทยเอิ้นผักติ้ว อันนี้เก็บในสวน สวัสดีจ้า มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลาย สิมาเฮ็ดของง่ายๆ เนาะ เจียวไข่ให้พ่อบ้าน หกฟองเลย หอมหัวใหญ่จ้ะ ไม่มีอะไรมาก วันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ เพราะเป็นวันขี้เกียจ แม่นหยังดอกจ้ะ มื้อนี้เมื่อยนำ ว่าสิไปตลาด ก็บ่ได้ไป ของมันบ่ครบก็เลยว่า เอ้า กินข้าวไข่เจียวไปก่อน ง่ายๆ ง่ายๆ สักวันหนึ่งจ้ะ มันมีแต่ของเฮาน่ะที่สิต้องเฮ็ด อย่างพวกปลาเขาก็บ่กินนำเฮา พริกไทยขาวจ้ะ ใส่ลงไปหลายๆ ผงปรุงรสจ้ะ เป็นรสดี แล้วก็หอมหัวใหญ่จ้ะ ใส่เข้าไป แล้วเขาอยู่เด้ล่ะ แล้วก็มะเขือเทศ ใส่เข้าไป ส่วนเครื่องปรุงก็มีแค่นั้นแหละจ้ะ บ่ใส่น้ำปลา น้ำปลา บ่ใส่เกลือ รสดีมันก็สิออกจากเค็มแล้ว เพราะว่าเฮาเจียวแล้วเขาก็สิกินกับซอสมะเขือเทศอีก กินกับซอสมะเขือเทศอีกจ้า อีกเทื่อหนึ่ง โอเค วันนี้ทำอาหารง่ายเข้าไว้ แซ่บก็ต้องกิน บ่แซ่บก็ต้องกิน ตีให้มันเข้ากันจ้ะ แล้วเราก็จะเอามะนาวใส่ไปสักหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ โอเค น้ำปลา น้ำปลา ซอสสดบ่ต้องใส่ ตีให้มันเข้ากัน เดี๋ยวกระทะฮ้อนเฮาก็สิไปเจียวเลยจ้ะ เจียวราดข้าวให้เขาเจ้า เหลือนั่นเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดแกงอ่อม แล้วก็มาคั่นผักส้ม ส่วนสิคั่นผักส้มเด้อจ้ะ เฮาสิคั่นพอกินซื่อๆ เฮาเก็บมาประมาณ 2-3 กำ ส่วนใบที่คนไทยเพิ่นเอิ้นผักติ้วนี่ นี่มันอยู่ในสวน ข้อยเอิ้นมันใบบักส้มลม หรือว่าส้มพอดี ใส่หลายส่ำใดก็ส้มแค่นั้นแหละ กระทะใกล้สิฮ้อนแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเจียวไข่ให้เขาเจ้า ก็เจียวแล้วโปะหน้าให้เขาเจ้าเลย กินไป โอเค โอเคจ้า กระทะนี่เฮาก็สิบ่ให้มันฮ้อนแฮงปานใด ก็เทไข่ลงไป ค่อยๆ ให้มันฮ้อนทีละนิดทีละหน่อยจ้ะ แต่ว่ารับรองไม่อมน้ำมันหรอกจ้า ใส่ไฟอ่อนเด้อ เฮาก็สิให้ไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ แล้วจ้ะ เพราะว่าพอมันสุกเดี๋ยวเฮาสิกลับด้านแล้วเฮาสิค่อยเอาตะแกรงมา เฮาค่อยบีบน้ำมันมันออก รับรองอร่อยจ้ะ หอม สูตรเด็กน้อย ป.1 ป.2 ก็เฮ็ดได้จ้ะ ทอดไข่บ่มีสูตรดอก ไข่ฟูดีบ่ล่ะจ้ะ ต้องไปหาสูตรดอก สูตรมันอยู่กับการปรุงรสดอก อุ่นแล้วอุ่นอีกอยู่ ไอ้แมงพะโล้น หนังหมูนี่กินบ่เบิดจักเทื่อ สิมาพลิกด้านมันจ้ะ บัดนี้ พลิกแบบไหน ไม่ให้มันเละ <laughs> นี่ ฟูดีขนาดเลยจ้ะ วันนี้กินข้าวหน้าไข่ ของพ่อบ้าน ของแม่บ้านสิเฮ็ดแกงอ่อมกินจ้ะ ตอนนี้ก็สิพยายามรีดน้ำมันด้วยจ้ะ ที่จริงมันก็บ่อมดอก เอากัวเกินมาให้หน่อย
Bitte schön, Gurke.
นี่จ้ะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า ข้าวไข่เจียวให้พ่อบ้าน แบบง่ายๆ ให้ข้าเจ้ากินกับซอสมะเขือเทศ วันนี้เป็นวันที่ไม่ขยัน ก็ต้องกินง่ายๆไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า